ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ หวยลาว เบิ้ลต่องวดอีหลี เบิ้ลต่องวดจริงๆนะคะท่านผู้ชม มาหนึ่งหนึ่งเนาะโอ้ยมั่นใจสามสามกับห้าห้า ฝัน ฝันว่ายกขึ้นสามสามใช่ไหมคะก็ไปฟังในคลิปแอดได้พูดไหมสามและแปดตัวเดียวกันเนาะ อ่ะผลออกนะคะ เจ็ดสาม สามแปดหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งมาอีหลีเนาะโอ้ตัวกันมึงเนี่ย สามก็มานะคะเด่นตัวนี้สามมา สามก็เข้าเด่นตัวนี้ด้วยเห็นไหมหนึ่งก็มาเห็นไหมสี่ตัวหลักแรกนะคะท่านผู้ชมรูดวิ่งได้เลยนะคะสูตรของแอด เอา เด่นสุดๆแอดบ่ได้ให้ท่าน แมนบอแต่ว่าตัวนี้ก็เด่นอยู่แล้วนี่แหละ เด่นของเราแล้วก็สี่ตัวของเรานะคะรูดวิ่งได้เลยเข้าตลอดนะจะบอกให้เข้าตลอดนะสี่ตัวบนนี่เข้าตลอด สี่ตัวหลักของสูตรนะ อ่ะเบิ้ลต่องวดนะคะใครมีโชคไหม ก็ใครมีโชคก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เอา มองเห็นเลขอยู่ลูกแก้ว เหมือนจะเป็นหกสาม หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะเอามีสามอีกเหรอเลขสามตัวใหญ่มากนะคะ เอาต่องวดต่องวด อ่ะ ชัดไหมคะ ลายมือกะ ว่ามือสวยมือขี้เลนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผลออกนะคะอันนี้คือผลออกเนาะ เจ็ดสามสามแปดหนึ่งหนึ่ง ก็จะเจ็ดสามสามแปดหนึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อ่ะเอาสูตรดั้งเดิมก่อนเนาะ ตัวเลขนี้ไม่ไกลกันนะเนี่ยอย่าบอกว่าเบิ่นอีกเด้อ เดี๋ยวนะตามสูตรนะคะท่านผู้ชมคะเข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า ตามสูตรนะจ๊ะ เอาแล้วสองชนกันนะคะเอ่อเด่นสุดๆก็คือให้ระวังสองศูนย์และก็สี่เห็นไหมในหลักนี่แหละค่ะลุ้นกันว่าจะมาไหมนะคะน้อยที่จะไม่มานะคะเข้าตลอดนะคะเข้าตลอด จะบอกว่าเข้าตลอดนะลายมือก็ขี้หลีนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเราไม่เน้นขี้หลีเราเน้นตัวเลขเข้านะจ๊ะไม่เบิ้ลก็หาบนะคะสังเกตว่าตัวเลขมาอย่างศูนย์เอ่อแล้วก็สี่ก็ยังมาซ้ำอีกแบบนี้นะคะเลขอาจจะหาบหาบหามหาบอ่ะเดี๋ยวนะรอดูสูตรนี้ก่อนกระดาษไปใส่ละอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะระวังเลขหาบหามหาบอาจจะเอ่อสองศูนย์สองแบบนี้หวยรัฐบาลไทยแอดก็จะลงวันนี้นะจ๊ะอุ้ยเลขไม่ไกลกันนะเนี่ยเข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยนะจ๊ะอุ้ยสูตรนี้สี่มานี่คือตัวเลขที่มานะคะนี่คือตัวเลขที่มาเมื่อคืนฝันนะคะจะเล่าความฝันให้ฟังฝันว่าญาติคนหนึ่งแก่แล้วแหละแก่ๆแล้วแล้วเพิ่นก็เสียนะคะแล้วก็เส้นผมของเอ่อของเส้นผมที่ญาติที่เพิ่นเสียไปนะกลายเป็นแก้วอ่ะคล้ายๆอะไรนะ แล้วก็เอามาให้เรานะ อาจจะสูตรเข้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ลูกแก้ว ศูนย์หรือเปล่า เหมือนหยดน้ำอ่ะเหมือนหยดน้ำแบบนี้แหละเหมือนหยดน้ำแบบนี้นะคะอันนี้ในความฝันนะเป็นหยดน้ำแบบนี้นะหยดน้ำสวยมาก เป็นเรียวๆนะคะ ตีให้หน่อยนะคะตีไม่เป็น ตายเสียแล้วก็กลายเป็น ลูกแก้วไม่ใช่เป็นแก้วใสๆคริสตัลเหมือนคริสตัลอะไรเป็นอย่างแบบนั้นแหละ เออ อันนี้ก็ตามสูตรเนาะ เออ ตามความชอบของแอดนะเด่นนะ หนึ่งเนี่ยหนึ่งและสองนี่ แต่ว่าสี่มาได้ไงงงอยู่นี่ไงสี่ก็มีในตัวนี้นะคะศูนย์ก็มีนี่ นี่ เดี๋ยวจะจับเดี๋ยวนะเรามีสูตรจับของเราด้วยแหละ อืม สองศูนย์และหนึ่งศูนย์นี่ให้ระวังให้ดีเลย สองศูนย์และหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวนะมันมีสีมาสีมีอะไร ฝันเห็นตัวเองอะ สี่ห้าไม่ชอบ สักครู่นะ เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเรามีอะไรอ่ะ โอ้ย อืมจับทางยาก อืมอันนี้ก็คือตามความชอบเนาะ ลูกแก้ว เก้า ก็มีหนึ่งเก้าอ่ะ เออในสูตรสองศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แปดสี่สองห้าสามหกสี่ อืม เลขมาแปลกๆลูกแก้วเป็นแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจจะหนึ่งเก้าเนาะ เป็นลูกแก้วใช่ไหม เนาะ เลขมันต้องมีหนึ่งนี่แหละอ้าวไล่เลย หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งเก้า แต่ฝั่งนี้มีอะไรหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ อ่า ก็ ไล่เลยนะคะแต่ชอบสุดๆก็คือแบบ นี่แหละติดหนึ่งติดสองนะคะท่านผู้ชมค่ะก็สองศูนย์ด้วยนะ โอ้ยมาแบบงงๆได้ลูกแก้วเป็นอันหนึ่งอ่ะ อันหนึ่งเนาะก็สิบเก้าก็น่าลุ้นนี่แหละอ่ะ บันให้เลยนี่แหละ กี่ชุดล่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งเก้าอุ้ยหนึ่งสามหนึ่งสี่ให้หน่อยแต่ว่ามันไม่มีในไอ้นี่เนาะ อาการไว้หน่อยนะหนึ่งสามหนึ่งสี่นะเผื่อใครชอบนะคะเพราะว่าสูตรนี้มาไง อ่าลุ้นกันว่าจะเข้าไหม ชนกันนะคะ ส่วนมากก็เข้านะ จริงๆ ก็มีสองอะไรสอง ใครไล่สองนะก็สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองสี่นี่ไงถ้าเป็นหลักสองนะคะท่านผู้ชมขาหลักสองเนาะเพราะว่าสองเราก็ชนแต่ว่าแอดชอบหนึ่งไง อืม อ่ะหนึ่งและสองรูดวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกับสองเด้อให้ล้านเปอร์เซ็นต์ รูดวิ่ง ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งและสองไม่มา อย่าหายข่อยเด้อ สองอันนี้ไล่หนึ่งแล้วใช่ไหมสองก็จะมีสองศูนย์สองหนึ่ง สองสามอันนี้ตามสูตรนะแล้วก็สองสี่ มีแค่นี้แหละท่านผู้ชมอ่ะ เพิ่มให้หน่อยชอบความชอบอันนี้อ่ะเพราะว่าเลขต้องเข้าเพราะว่าฝันดีค่อยฝันว่าได้ไอ้อะไรนะเป็นคิด เส้นผม ที่เสียไปเนาะ สูตรจับกับสูตรนี่ไม่เข้ากันเลยสูตรจับที่น่าจะเป็นไปได้ก็มีแต่ตัวนี้แหละนี่ ศูนย์หนึ่งตัวเดียวนี่ นี่น่าจะเป็นไปได้นะ อ่ะให้สุดๆไปเลยสละอันแนวระบายไปให้สุดๆไปเลยอ่ะ หนึ่งศูนย์และหนึ่งสอง นี่ อันนี้ตามความชอบของแอดเลยนะ ให้เลยหนึ่งศูนย์และหนึ่งสอง ผู้ใดมักซีกะอ่ะ นี่เดที่คอยให้มีอ่ะและหนึ่ง เนาะ รูดวิ่งแต่ให้สุดๆให้สองตัวนี่ไงแต่ว่าในสูตร นี่ศูนย์และสี่มาไงคะก็มาเป็นตัวรอง อ่ะนี่แหละ ตรงมานี่แหละเอามุนอุ้ยปุยอีกแล้ว ก็ขออภัยในความ หมุนอุ้ยปุย อ่าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเอ่อ เป็นลูกแก้วเนาะ หนึ่งเก้าไหมคะท่านผู้ชม อ่ะตีให้หน่อยตีให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวลงรัวๆเลยนะคะท่านผู้ชมขาสูตรคุณยายก็จะลงนะ สูตรแอดแอดเน้นให้นะหนึ่งสองและหนึ่งศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรานะคะ บางครั้งก็ แอดก็ ใจเดียวเหมือนกันนะ อย่างตัวเองทำสูตรอย่างนี้เนาะเออชอบตัวนี้ก็เอาแต่ตัวนี้แบบนี้ไงคะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ อ่ะใครชอบตัวไหนก็หยิบยกไปเป็นอ่าแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอ่อก็ขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ